สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดูแลรักษาเครื่องมือทำความสะอาดบ้านกันนะคะ จุดประสงค์วันนี้นะคะ ก็คือเด็กๆสามารถบอกชื่อเครื่องมือทำความสะอาดบ้านได้นะคะบอกวิธีการดูแลรักษาเครื่องมือที่ถูกวิธีได้นะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาเครื่องมือการทำความสะอาดบ้าน วิธีนะคะมีอย่างไรบ้างนะคะเด็กๆมาชมกันเลยไม้กวาดขนไก่นะคะ มีวิธีการดูแลรักษาก็คือ ให้เคาะฝุ่นออกให้หมดและนำไปแขวน โดยไม่ให้เปียกน้ำ ต่อมาค่ะไม้กวาดดอกหญ้านะคะเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเคาะสิ่งสกปรกออก ผูกเชือก ที่ปลายด้ามไม้กวาดไว้นะคะนำไปแขวนกับตะปู และข้อควรระวังนะคะ ไม่ให้ปลายตกมาชนพื้น เพราะทำให้ส่วนปลายของไม้กวาดงอทำให้กวาดไม่สะดวกนะคะอันนี้เด็กๆต้องระวังนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว วิธีการนะคะ ดูแลก็คือเมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้ดึงเศษขยะติดอยู่ออกล้างให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้ง และนำไปเก็บ โดยวางพิงผนังไว้นะคะ และนำส่วนประกอบ นำส่วนที่เป็นด้ามนะคะลงกับพื้น ต่อมาค่ะ ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นนะคะ วิธีการดูแลก็คือให้เด็กล้างน้ำให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้ง และนำไปเก็บนะคะ โดยพิง ฝาผนังไว้นำส่วนที่เป็นด้ามลงพื้นหรือว่าหาวิธีแขวนก็ได้นะคะ ไม้ถูพื้นค่ะ เด็กๆให้นำส่วนที่เป็นผ้านะคะ ไปซักน้ำให้สะอาดและนำไปผึ่งแดดให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วให้นำไปใส่ไว้กับด้ามเพื่อ วางพาดพิงฝาผนังไว้นะคะ โดยให้นำน้ำลงบริเวณพื้น แปรงขัดพื้นค่ะ อันนี้ก็คือให้เด็กๆนะคะ ล้างให้สะอาดนำไปผึ่งแดดให้แห้งแล้ววางหงายไว้กับพื้น ที่ตักผงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพลาสติกนะคะ ให้ล้างออกให้สะอาดนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ส่วนที่ตักผงที่เป็นสังกะสีนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรเช็ดทำความสะอาดและเก็บให้เข้าที่เลยค่ะ 10นะคะ วิธีการดูแลถังน้ำก็คือล้างให้สะอาด แล้วคว่ำเก็บในที่ร่มให้เรียบร้อย ค่ะเด็กๆมาถึงกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อเครื่องมือทำความสะอาดบ้านนะคะ และเขียน วิธีการดูแลรักษานะคะ ให้ถูกต้องนะคะ หน้าตาใบงานเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือข้อ 3 และข้อ 4 เด็กๆตอบได้แน่นอนเลยใช่ไหมคะเพราะเคยได้ใช้งานมาแล้วนะคะ เฉลยกิจกรรมนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะเคาะสิ่งสกปรกออกนะคะแขวนหรือพิงผนังไว้ 2ค่ะที่ตักผงล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ค่ะ 3นะคะไม้ถูพื้น ซักส่วนที่เป็นผ้าให้สะอาดผึ่งให้แห้งและนำมาใส่ไว้กับด้าม ต่อมาค่ะไม้กวาดขนไก่นะคะให้เคาะสิ่งสกปรกหรือฝุ่นออกและนำไปแขวนนะคะ สรุปบทเรียนวันนี้ค่ะ การใช้เครื่องมือต่างๆควรเลือกใช้ให้เหมาะกับงานและเมื่อใช้เสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาดเครื่องมือเหล่านั้นนะคะให้ถูกวิธีด้วย ทำความสะอาดแล้วก็ต้องเก็บให้ถูกวิธีด้วยนะคะเพื่อให้เครื่องมือต่างๆจะได้มีอายุการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ